คลิปนี้นะคะเป็นการตอบคำถามนักเรียนในคอร์สนะคะ คืออันน่ะได้ตอบคำถามนักเรียนไปเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเจอปัญหาในแบบเดียวกันนะคะ ถึงวิธีการเก็บสะโพกนะคะ ลักษณะของกางเกงเนี่ยด้านหลังค่ะจะเป็นเอวยางยืด เดี๋ยวเรานะคะมาวิเคราะห์ pattern กันก่อน ด้านหน้านะคะเป็นซิปหน้า มีกระเป๋าด้านข้างสองข้าง ฉะนั้นนะคะเราไม่สามารถที่จะเก็บจากตรงนี้ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกันกับกระเป๋าใช่ไหมคะ ส่วนของด้านหลังค่ะ เป็นเอวยางยืดนะคะ ส่วนของขอบเอวด้านบนเนี่ยถูกแยกออกมาจากกางเกงนะคะ โดยชัดเจนแบบนี้นะคะ เขาจะไม่ใช่ pattern ชิ้นเดียวที่กางเกงค่ะ ยาวขึ้นไปแล้วก็พับขอบขึ้นมาแล้วก็ใส่ยางไม่ใช่นะคะ แต่ว่าอันนี้ค่ะคือ pattern หนึ่งชิ้น แล้วก็ส่วนของกางเกงค่ะคือ pattern อีกหนึ่งชิ้นนะคะเนาะเดี๋ยววันนี้อันจะแนะนำวิธีการของการแก้ลักษณะของกางเกงยางยืดที่มันจะมีความแยกกันอยู่นะคะ ก็คือด้านบนเป็นยางยืดแล้วก็ข้างล่างค่ะเป็นแบบไอ้นี่ปกติเลย เป็นตัวกางเกงปกตินะคะ ขั้นตอนแรกค่ะวิธีการแก้ไขนะคะ ให้เราค่ะ วัดในส่วนของขอบเอวตรงนี้เข้ามานะคะ ฝั่งละประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ตรงนี้นะคะ วัดเข้ามาเลย จากริมเนี่ยวัดเข้ามาก่อน หนึ่งถึงสอง นิ้ว แล้วก็ต่อจากนั้นนะคะ ให้เราค่ะเลาะรอยต่อตรงนี้ค่ะ ระหว่างขอบเอวนะคะ นี่ขอบเอวส่วนของด้านบนที่เป็นยางยืดกับตัวกางเกงนะคะ ให้เลาะส่วนนี้ออกนะคะ เลาะออกมาเลยพอหลังจากที่เราออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ มันก็จะได้ภาพหน้าตาแบบนี้นะคะ อ่า มันจะได้ภาพหน้าตาแบบนี้ อันนี้คือขอบเอวนะคะ แล้วก็อันนี้คือส่วนของกางเกงค่ะ อันนี้คือส่วนของกลางหลัง ตรงนี้นะคะ กลางหลัง อ่ะ เดี๋ยวอันวาดภาพ ข้างหลังให้ดูอีกทีนึง นี่นะคะ อันนี้ค่ะกลางหลังตรงเนี้ย ตรงนี้นะคะ คือส่วนของตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ พอหลังจากที่เราค่ะเลาะตรงนี้ออก แล้วก็แบกางเกงค่ะ ออกมานะคะ มันก็จะได้แบบนี้ อ่ะ โอเค ต่อจากนั้นค่ะ ในส่วนของตรงนี้เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นะคะ เราค่ะจะเก็บสะโพกเข้าเท่านั้นนะคะ ทีนี้ค่ะ เนื่องจากว่ากางเกงตัวนี้เนี่ย คือลักษณะของกางเกงที่ด้านบนนะคะ มันจะเป็นเอวยางยืดแบบนี้ ลักษณะของแพทเทิร์นนะคะ เขาเนี่ยจะทำจะทำส่วนของตรงข้างหลังนะคะ มันจะขึ้นไปแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรานะคะเลาะออกมาเราจะเห็นภาพที่อันวาดแบบนี้เลย นี่นะคะ แต่พอมันมีแบบยางยืดอะค่ะ มันก็เลยทำให้เว้าเข้าไปหาขอบเอวนะคะ แต่จริงๆอะถ้าเกิดเราเลาะออกมาค่ะ มันจะได้หน้าตาแบบนี้เลย นี่นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือกลางหลังหน้าที่อันวงไว้นะคะ นะคะ มันก็จะคล้ายๆกันกับกางเกงเลอะค่ะ ที่ข้างบนขอบเอวมันจะแบบใหญ่ๆหน่อยเนาะ ในการเก็บนะคะ เราจะเก็บจากตรงนี้อย่างที่บอกไปคือกลางหลัง พอเราค่ะเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้แบค่ะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนของกลางหลังคือพับอะค่ะ ขากางเกงพับทบด้านข้างออกมา แล้วก็ต่อจากนั้นค่ะ เราจะเก็บจากตรงนี้นะคะ อันนี้คือเราจะเก็บจากกลางหลัง ต่อจากนั้นค่ะให้วัดลงมานะคะ ลงมาให้ให้ได้ตำแหน่งของสะโพกก่อนเนาะ คืออันน่ะเคยทำคลิปสอนไปแล้วถึงวิธีการเก็บสะโพกจากด้านหลังนะคะลองไปค้นหาดูอันนั้นนะคะอันอาจจะเอาไม้โค้งค่ะในการแบบวัดให้ดูเลยแต่ว่าคลิปนี้นะคะก็จะบอกแค่ หลักการในการแก้ไขสำหรับสำหรับกางเกงที่เป็นเอวยางยืดแบบนี้นะคะ อ่าโอเคทีนี้ค่ะให้เราวัดเข้ามาสมมติว่าเราต้องการเก็บเข้านะคะออยู่ที่หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะก็วัดมาเลยหนึ่งนิ้วแบบนี้อันนี้คือส่วนของสะโพกก่อนให้ได้อ่าให้ได้ส่วนของสะโพกให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะหลักๆแล้วเนี่ยเราค่ะต้องการจะเก็บสะโพกใช่ไหมคะก็วัดออกมาก่อนตำแหน่งของสะโพกคือตรงนี้ อันนี้ค่ะเป็นหลักการที่สำคัญนะเพื่อนๆค่ะจะต้องไปดูคลิปนั้นก่อนเพราะว่ามันจะมีหลักการในการวัดว่าสะโพกเนี่ยตำแหน่งตรงนี้ค่ะเราต้องวัดลงมาจากเอวเนี่ยที่เท่าไหร่ไปดูอันนั้นนะคะคลิปนั้นนะอันได้อธิบายไว้แบบละเอียดเลยอ่าพอเราได้ตำแหน่งของสะโพกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะก็กากบาทไว้เลยเนาะแล้วก็ต่อจากนั้นค่ะตรงส่วนของบริเวณตรงนี้นะคะเราวัดเข้าไปเท่าไหร่ด้านบนค่ะวัดเท่าๆกันสมมุติว่าเราเก็บเข้าไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งนิ้วใช่ไหมคะก็วัดเข้ามาค่ะตรงนี้หนึ่งนิ้วเหมือนกัน นะคะแล้วก็ใช้ไม้โค้งค่ะขีดเส้นนะคะผ่านจุดตัดด้านบนมาหาจุดที่เป็นส่วนของสะโพกแล้วก็เว้าเข้าหากลางหลังค่ะแบบนี้ วิธีการวัดก็ไปดูคลิปนั้นนะคะอันนั้นอันสอนอย่างละเอียดอันจะใช้อุปกรณ์ด้วยแล้วก็ทำให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าก็ดูหลักการคร่าวๆดูวิธีการนะคะเนี่ยค่ะพอเราค่ะเรียบร้อยแบบนี้เสร็จเรียบร้อยใช่ไหมคะ เดินเส้นเย็บขีดเส้นเดินเส้นเย็บเสร็จเรียบร้อยค่ะต่อจากนั้นเราก็จะมาเย็บตรงนี้นะคะกลับเข้าไปเหมือนเดิม เหตุผลนะคะคือเมื่อวานเนี้ย นักเรียนอันนะคะเขา เลาะนะคะเขาเลาะแค่นิดเดียวค่ะ เดี๋ยวอันจะบอกให้ว่าเหตุผลที่อันแนะนำให้เลาะนะคะค่อนข้างที่จะเยอะมันเป็นแบบนี้ ส่วนของเอวใช่ไหมคะเป็นแบบนี้นะ อ่าขอบเอวเป็นแบบนี้แล้วส่วนของกางเกงค่ะที่เราเลาะออกมามันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้เหตุผลค่ะที่อันน่ะให้เลาะออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมันเป็นเพราะว่าพอหลังจากที่เราค่ะแก้ไขตรงนี้เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วเรานะคะจะต้องเย็บส่วนนี้ค่ะเพื่อให้ประกบกันกับขอบเอวเดิมความย่นตรงนี้ค่ะถ้าเกิดว่าเราเลาะออกมาค่อนข้างเยอะความย่นตรงนี้มันจะมีความ balance กันกับด้านบนนะคะที่เป็นส่วนของขอบเอวตรงนี้ มันจะมีความ balance มันจะดึงยืดเข้าหากันมันจะสวยแต่ถ้าเกิดว่าเราค่ะเลือกนะคะเลาะแค่ส่วนของข้างหลังแค่นิดเดียวเท่าที่เราจะแก้ อ่าตรงนี้นะ อ่าสมมุติว่าเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราค่ะเลือกที่จะเลาะแค่นี้แล้วก็เก็บเข้าแค่นี้ใช่ไหมคะ เก็บเข้าไปแค่นี้ฉะนั้นตรงนี้ค่ะในส่วนของความย่นน่ะมันจะไม่ balance กับเพื่อนด้านข้าง นะคะฉะนั้นก็อย่างที่บอกไปว่าเราค่ะจำเป็นจะต้องเลาะเยอะๆหน่อยนะคะเพื่อที่พอหลังจากแก้ตรงนี้ค่ะเก็บเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะได้มาเย็บแล้วเนี่ยค่ะขอบเอวด้านบนนะคะมันจะได้เหมือนเดิมกันกับของของก่อนที่เราจะแก้นะคะงานมันมันจะออกมามันจะออกมาสวยกว่าเนาะ ก็อันนี้เป็นหลักการในการแก้ไขนะคะโอเคค่ะเอาไปปรับใช้กันดูนะ